ไปรษณีย์
ไปรษณีย์อะขายไหมขายยัง
อ๋อไปรษณีย์ก็อร่อยนะ
ไม่วันนั้นไปไม่ขาย
เออเห็นเขาว่าหลายครั้งแล้วว่ายังไม่เคยไปกินเลย
ไปรษณีย์อร่อย
มันมีให้เลือกหลายอย่างด้วยไง
ที่ตรงใกล้เขตนี่ใช่ไหม
แกงส้มก็อร่อย
นั่นเห็นเขาว่าอร่อย
ที่จ้ะ
ยังไม่เคยไปกิน
หน้าสามชั้น ไปรษณีย์หลักเมือง Itu sedap ah, apa dah ข้าวเหนียวมะม่วง
เออน่าเบิกเพื่อนแฟนของเพื่อนทำงาน
ไปชอบไปกินข้าวเหนียวไปนั่นแหละ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ที่นี่
ข้าวเหนียวมะม่วงสปีดดูเถอะ
กะหน้า
ฮะ
นกแอร์เลือกที่ได้ไหม
ฮะ
วิดีโอเหรอ
เลือกได้ไหม
นาราถ่ายวิดีโอเหรอ
จองจองจองที่
เจาboleh tapi ก็เลือกก็เข้าไปตอนนี้ใครกินก่อนก็ได้
พูดได้เปล่า
ไม่
นั่งก่อน
มีเสียงเปล่า
จองตั๋วได้แต่ที่
นะ
จองตั๋ว
อัดเสียงได้
นั่งไม่ต้อง
ที่นั่งใคร
ไหมอ่ะ
จอง
ได้ก่อน
มีเสียง
จริงเหรอ
ที่นั่งก็คือใคร
Batu แอร์เอเชีย
โหแกสัมภาษณ์หน่อยเลย
เดิน วะ
ก็
ทำเหมือนกับว่าสัมภาษณ์ดาราเลยนี่
ตอนนั้นเขายกโฆษณาด้วยเลือกที่ได้เตะ ที่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนะ
มีเสียงจริงหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลย
อืม sama udah
นกแอร์ตู้ได้
เลือก
แอร์เอเชียอะไรไม่มีนะ
แอร์เอเชียใช่ไหมที่เรา
นารามีเสียง
ใคร
เข้าไป
จริงป่ะ
กันก่อนก็ได้
อ่า
ใครจะนั่งตรงไหนก็ได้
นั่งก่อนแบบนั้นน่ะ